ลูกศิษย์เข้ามาถามว่าคนรักเดียวใจเดียวเนี่ยสุดท้ายต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมครับพระอาจารย์ ก็บอกก็อยู่คนเดียวก็ดีไง คนที่เขารักหลายคนเขารักหลายใจ รักหลายใจแบบผิดศีลผิดธรรมนะ ดูสิชีวิตเขาวุ่นวายแค่ไหน ชีวิตเราเกิดมาน่าจะมีความสุขนะแต่สุดท้ายไปคว้าความทุกข์อะไรมาคิดอยู่ในหัวเต็มไปหมด อาจจะมองว่าดูเผินๆอาจจะเห็นเขาอยู่กันหลายคน แต่ในใจจริงๆเขาอาจจะว้าเหวโดดเดี่ยวยิ่งกว่าคุณอยู่คนเดียวอีกก็ได้นะ คนที่รักเดียวใจเดียวเนี่ยสุดท้ายจริงๆมันก็อาจจะอยู่คนเดียวนั่นแหละ ก็อย่าไปอะไรนักหนาเลยขนาดเราคนเดียวเนี่ยยังทะเลาะกับตัวเองจะแย่อยู่แล้ว แล้วนี่ไปเอาคนต่างจิตต่างใจ คนละใจด้วยแล้วก็ยังใจคนละแบบด้วยศีลไม่เสมอกันอีกด้วย มันจะมีความสุขยังไง ชีวิตเราแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วไม่เกินร้อยปีก็ตายกันหมด แล้วนี่ยิ่งไปเอาคนอื่นมาอยู่ร่วมชีวิตและศีลไม่เสมอกัน จะขัดแย้งในหัวจิตหัวใจเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ ก็สุดท้ายจริงๆคนที่รักเดียวใจเดียวก็ต้องอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่อยู่คนเดียวก็ดี เบากายเบาใจตั้งเยอะ ทะเลาะกับตัวเองดีกว่า ทะเลาะให้มันจบๆไป ให้มาเห็นกิเลสในใจตัวเอง นะว่าตัวเองยังกิเลสเยอะ หรือว่าถ้ามีคนอื่นมาร่วมทางแล้วเช่นลูกต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดีเราก็อยู่กับคนที่เราทำให้เกิดมาอย่างมีศีลมีธรรม และฝึกใจของเขาให้เข้มแข็งไปพร้อมกับใจของเรา ก็น่าจะดีนะ สุดท้ายคนที่รักเดียวใจเดียว ก็ต้องอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่ก็ดี เบากว่าการเลือกที่คิดจะมีคนที่ใจไม่ดีมาร่วมชีวิตด้วย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ สุดท้ายยังไงวันนี้เราทุกคนก็ต้องไปใช้ชีวิตในแบบของเราเองอยู่ดี ต้นไม้แต่ละต้น แต่ละวันที่เราเดินผ่านต้นไม้ก็คงจะเห็นเหมือนกันว่า แต่ละต้นมีกิ่งก้านสาขาที่แตกหน่อแตกกอแตกกิ่งแตกก้านต่างๆกันไป ไม่เหมือนกันสักต้น บางต้นก็ไปเจอ อุปสรรคนะมีคนมาฟันกิ่งไปกิ่งหนึ่งก็ต้องแตกออกมา สองกิ่งเล็กๆเพื่อรักษาสมดุล บางต้นก็ถูกตอกตะปู นะด้วยป้ายบางป้ายที่ไปติดอยู่กับต้นไม้ ถอนตะปูออกได้บ้างไม่ได้บ้างเขาก็ต้องรักษาแผลของเขา แล้วก็เติบโตต่อไป วันนี้สุดท้ายจริงๆเราทุกคนก็ต้องไปใช้ชีวิตและเติบโตตามแบบของเรา แล้วก็หาความสุขในแบบของตัวเองซึ่งมันก็ไม่เหมือนกัน งั้นวันนี้ถ้าหากว่าใครคิดจะไปมองว่าความสุขของคนอื่นไม่เหมือนความสุขของตัวเอง แล้วบอกว่าคุณยังไม่มีความสุข ก็อย่าเพิ่งจะไปตัดสินใจแบบนั้น เพราะแต่ละคนก็เจอเรื่องราวมาต่างกัน กว่าจะมาถึงวันนี้ ต้นไม้ต้นนี้ก็โดนลมโดนแดดโดนฝน โดนคน ทำร้ายโดนสัตว์เบียดเบียน มากมายแต่สุดท้ายเขาก็รักษาสมดุลของเขา ก็จริงๆในวันนี้หลายคนยังมีชีวิตอยู่และยังจะต้องออกไปทำงาน และทุกคนก็เอาตัวรอดได้จนถึงวันนี้ ต่อให้คิดอยู่เสมอว่าอยากหลับและไม่อยากตื่นไม่อยากออกไปเจอปัญหาอะไรอีกไม่อยากออกไปแก้ปัญหาอะไรอีกเพราะแก้แล้วก็ไม่จบเสียที ต่อให้บ่นอย่างนี้ แต่ทุกคนก็ยังต้องออกไปสู้ชีวิตอยู่ดี วันนี้ก็ขอให้ไปเติบโตในแบบของตัวเองมันอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับคนอื่นเขา แต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่นะ ก็จึงขอเป็นกำลังใจวันนี้ถ้าหากว่าชีวิตมันวุ่นวายก็อาจจะเกิดจากความคิดของตัวเองนั่นแหละ หยุดคิดได้เมื่อไหร่หยุดฟุ้งซ่านได้เมื่อไหร่ ความสุขก็เกิดขึ้นง่ายๆด้วยเพียงแค่ ไม่ต้องไปคิดฟุ้งซ่านกับเรื่องอะไรทั้งหมดทั้งมวลเพราะล้วนแต่เป็นของไม่จริงทั้งนั้น เป็นของหลอกลวงทั้งนั้นหลอกตัวเองทั้งนั้นติดกับดักความคิดตัวเองทั้งนั้น ส่วนใหญ่ก็เกิดจากความคิดของตัวเอง คนอื่นก็อาจจะเป็นเหตุปัจจัย ที่มีแรงกระตุ้นให้จะต้อง เหมือนกับจะเจอปัญหาแต่ความจริงปัญหาใหญ่ก็คืออยู่ที่ใจของตัวเองที่คิดไม่รู้จักจบ เห็นต้นไม้เช้านี้ตอนบิณฑบาตก็ถือกลับเข้ามา ก่อนที่จะฉันเช้าขอเป็นข้อคิดสักเล็กน้อยว่า วันนี้เราทุกคนก็ต้องไปเติบโตในแบบของตัวเอง มีความสุขในแบบของตัวเอง ไม่ต้องไปลิ่งไม่ต้องไปวิ่งไล่หาความสุขที่ไหน นะหยุดความอยากเมื่อไหร่ความสุขก็เกิดขึ้นได้ตามสัดส่วนของการหยุดนั่นเอง ก็ขอเจริญพรเป็นข้อคิดเช้านี้ อนุโมทนาสาธุ อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ขอให้ใช้ชีวิตให้เกิดความสมดุลที่สุด กับสิ่งที่ถูกต้องที่สุด และขอให้มีความสุขที่สุดในแบบของตัวเอง เติบโตในแบบของตัวเองนะโยมนะ ขอเจริญพร ขอเจริญพรได้ข้อคิดจากภาพนี้สักนิดหนึ่งนะโยม เราช่วยให้ควายพ้นจากความเป็นควาย ไม่ได้ แต่เราช่วยให้ควาย เป็นควายอย่างไม่เป็นทุกข์มากเกินไปเนี่ยเราสามารถช่วยได้ ก็นึกถึงว่าในวันนี้ ก็คงจะต้องออกไปใช้ชีวิต แล้วก็จะต้องไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ คนโน้นกันต่อไป แต่หลายคนเวลาพอช่วยคนอื่น ก็มักจะ ทุ่มสุดตัว ด้วยความรู้สึกว่า เราอยากช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์จริงๆแต่จริงๆเราก็ช่วยได้แบบนี้แหละ ท่านทั้งหลายก็ลองพิจารณาแล้วกันว่า เราก็คงไม่สามารถที่จะช่วยให้ควายพ้นจากความเป็นควายได้ ถ้าเราช่วยให้ควาย ช่วยให้หมาช่วยให้แมว พ้นจากความเป็นควายเป็นหมาเป็นแมวไม่ได้ เราก็จะอยู่ร่วมกับควายกับหมากับแมว อย่างที่ไม่ให้ควายหมาแมวเป็นทุกข์ มากเกินไป และไม่ให้ควายหมาแมว มาเบียดเบียนเราและไปเบียดเบียนคนอื่น เราคงพอมีความสามารถเท่านี้เท่าที่เราจะทำได้ ให้นึกถึงคำที่ว่า เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด บางคนก็เอ็นดูเขาเสียจน เอ็นเราก็ขาดสะบั้นไป รักเขาเมตตาเขาหวังดีต่อเขา แต่สุดท้ายกำลังของเราก็มีไม่มาก แล้วก็ต้องมาเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บอกเจ็บใจ ช่วยเท่าที่พอช่วยไหวนะโยม อย่าเกินกำลัง นานเหนื่อยก็พักหนักก็วาง มือมีแค่สองข้าง จะไปแบกทุกอย่างไว้ก็ไม่ไหวหรอกโยม เมตตาเขา ถ้าเมตตาแล้ว แต่ถ้าเขายังไม่ดีพอ ยังไม่ดีได้สมดังใจ ก็ต้องวางใจให้เป็นกลางกลางไว้ วางใจให้เป็นกลาง เหมือนที่พระพุทธเจ้าเวลาพอเมตตาใคร และพระองค์รู้ว่าขีดจำกัดของเขามีเท่านี้ พระองค์ก็ไม่ได้ขืน ไม่ได้ขืน ถ้าบุคคลใดสามารถบรรลุธรรมได้ พระองค์ก็จะใช้จะใช้ความสามารถของพระองค์เต็มที่เต็มกำลัง และสามารถทำให้เขาพ้นจากกองทุกข์ได้ ถึงซึ่งพระนิพพานได้ แต่ถ้าคนใด ที่พระองค์ ทราบแล้วว่าไม่สามารถจะช่วยได้เกินนี้ พระองค์ก็ช่วยได้ตาม ตามเกณฑ์ที่พอจะช่วยไหว ถ้าเขาพอรักษาศีลห้าได้ พระองค์ก็จะ พยายามประคับประคองให้เขาอยู่ในศีลห้า อย่างน้อยเมื่อยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ในชาตินี้ เขาก็ยังมีเหตุปัจจัยที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า และมีโอกาสที่จะได้ เข้าใจธรรมและฟังธรรมในอนาคตเบื้องหน้า วันนี้เราไม่สามารถช่วยควายให้พ้นจากความเป็นควายได้ ถ้าเราไม่สามารถช่วยให้ควายพ้นจากความเป็นควายได้ ก็ขอให้ช่วยควายให้เป็นควายอย่างที่ไม่ทุกข์มากจนเกินไป อย่าให้ควายต้องมาเบียดเบียนเรา อย่าให้ควาย จะต้อง เป็นทุกข์และไปเบียดเบียนคนอื่น ในเช้านี้ก็จึงขอให้ข้อคิดสักเล็กน้อยก่อนที่จะได้ฉันเช้า ขออนุโมทนาบุญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง ขอให้วันนี้จงเมตตาต่อโลก และเมตตา อย่างมีอุเบกขาควบคุม ช่วยได้เต็มที่แล้ว ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหว ก็ต้องทำความเข้าใจว่าสัตว์โลกก็มีกรรมเป็นของตนเอง ทุกชีวิตต้องรับกรรมของตนเองแต่เราจะช่วยเท่าที่เราช่วย ได้อย่างมีกำลัง ขอเจริญพรวันนี้